รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิรพัฒน์จันทบ
สวัสดีครับกับผมนายพีระวัฒน์พลมาศ
ค่ะวันนี้เราทั้งสองคนได้รับบทเป็นพิธีกรใช่ไหมคะพี่มาร์ค
ใช่ครับวันนี้
ค่ะวันนี้เราจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะพี่มาร์ค
นวัตกรรมใช่ไหมครับ
โอ้ยนวัตกรรมก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่แค่นิดหนึ่งนะคะ
อ๋อยังไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะค่ะสำหรับความหมายเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะพี่หมูจะเล่าให้ฟังนะคะว่าเป็นยังไงก็คือการใช้สื่ออุปกรณ์โทรคมนาคมอุปกรณ์คอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือประมาณนี้จะทำให้เราได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับทางด้านอินเทอร์เน็ตมากยิ่งขึ้นค่ะพี่มาร์ค
ครับ อ๋อครับถ้ามีแบบนี้ก็ต้องมีข้อดีข้อเสียใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะพี่มาร์คข้อดีข้อเสียของเทคโนโลยีก็ต้องมีอยู่แล้วค่ะอย่างที่เราว่าข้อดีก็ต้องมีข้อเสียใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะสำหรับข้อดีของเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะก็จะทำให้มนุษย์ได้รับความสะดวกสบายยิ่งขึ้นรับข่าวสารข้อมูลมากยิ่งขึ้นและตอนนี้ก็จะมีข่าวดังๆที่ว่า
โคโรนาใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะที่อยู่
ที่มาจากจีนครับ
ใช่ค่ะ ค่ะสำหรับข้อดีผ่านไปนะคะก็จะมาเป็นข้อเสียใช่ไหมคะค่ะสำหรับข้อเสียของเทคโนโลยีเนาะพี่มาร์คก็จะทำให้ส่งผลกระทบทางด้านการเรียนของนักเรียนหรือทางด้านนักศึกษาที่ใช้เทคโนโลยีไม่ถูกทางเหมือนที่ว่า
ครับ ครับ ที่ติดมากๆอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะติดเกมติดอินสตาแกรมโซเชียลมีเดียการเล่น Facebook ประมาณนี้ไลน์ประมาณนี้นะคะ
ครับ
ก็จะทำให้ส่งผลกระทบทางด้านการเรียนของน้องเองหรือทางด้านของทุกๆคนที่ใช้สื่ออินเทอร์เน็ตไม่ถูกที่ถูกเวลาประมาณนี้ค่ะพี่มาร์ค
ครับ
ค่ะพี่มาร์คก็ต้องทราบอยู่แล้วว่าเราไม่ได้มาแค่สองคนใช่ไหมครับก็วันนี้เราจะมีแขกรับเชิญที่จะมาให้เกร็ดความรู้เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีใช่ไหมคะพี่มาร์ค
ครับผม
ที่เขาได้นำเทคโนโลยีไปใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะพี่มาร์ค
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะขอพักเบรกไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันในช่วงหน้านะคะ
ครับ
ค่ะสำหรับช่วงนี้มาพบกับแขกรับเชิญของเรานะคะเขาจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้ประโยชน์ของเทคโนโลยีนะคะก่อนอื่นเราต้องให้
รู้จักที่มาก่อนนะครับว่ามาจากไหนเป็น
ค่ะต้องให้แขกรับเชิญของเราได้แนะนำตัวก่อนนะคะเชิญแนะนำตัวเลยค่ะ
ใช่
สวัสดีค่ะ ออมแอมอารยาค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 1 คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาพลศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะ
ครับน้องออมแอมแล้วเป็นยังไงบ้างครับในการใช้ชีวิตในมหาลัย
ในการใช้ชีวิตในรั้วมหาลัยนะคะ ก็เหมือนต้องปรับเปลี่ยนอิริยาบถไม่ว่าจะเป็นการกินการอยู่การใช้ชีวิตจาก มหา จากมัธยมนะคะมาสู่รั้วมหาวิทยาลัยใช่ค่ะ
มัธยมเข้าสู่มหาลัยใช่ไหมครับ
พี่แบบก็ต้องมีการปรับ
เป็นเด็กหออย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนตัวเองในการบริหารเวลาในการอยู่ในมหารั้วมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต้องเหมือนต้องในเรื่องของการเรียนนะคะเราต้องมีความรับผิดชอบรับผิดชอบมากแตกต่างจากมัธยมค่ะเหมือนมัธยมเนี่ยจะมี คุณครูคอยเตือนคอยบอกคอยตามงานอะไรแบบนี้นะคะส่วนในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยเราต้องมีความรับผิดชอบของในตัวเองแบบมากถึงมากที่สุดเลยค่ะ
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วการใช้เทคโนโลยีล่ะครับในการมาอยู่ในมหาลัยนี่มีส่วนน้อยหรือส่วนมากเท่าไหร่ครับ
สำหรับออมแอมนะคะออมแอมคิดว่าก็ มีส่วน ค่อนข้างมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนนะคะเพราะว่าในหนังสือบางเล่มเนาะในห้องสมุดอย่างนี้ในถ้าเราเข้าไปหาในห้องสมุดเนี่ย บางเล่มก็จะมีเนื้อหาแต่ก็ไม่มากเพียงพอเราก็ต้องไป search หาหรือค้นคว้าหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเพิ่มเติมอย่างนี้ค่ะเพื่อที่
อ๋อ
อ๋อ
เราจะได้ทราบข้อมูลแล้วทัน ทันโลกทันเหตุการณ์ได้มากขึ้นนะ
ใช
ได้รับ
่
คะ
ข่าวสารข้อมูลเยอะมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะกับการนำเทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
บางอาจารย์ก็ส่งไปทางเมลเราใช่ไหม
ใช่สอนแบบ
ใช่ค่ะ
ว่า
เหมือนแบบสั่งงานผ่าน
ไม่ได้บอกเข้าในห้องเรียนบ้างเข้าไปในเมลบ้างอย่างนี้ใช่ไหม
อีเมลอะไรแบบนี้ใช่ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณน้องออกแอมนะคะที่ให้เกียรติสละเวลามาร่วมรายการของเราในวันนี้และก็มาให้เกียรติความรู้ต่างๆเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีด้วยนะคะค่ะ
ใช่ครับ
รายการของเราก็ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้โอกาสหน้าไว้พบกันใหม่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย